สวัสดีจ้าพี่น้องมามื้อนี้พากิน ลวกหมึก ลวกหมึกสายพี่น้อง ลวกหมึกสายหนวดใหญ่ๆเลยพี่น้องดู คุณ หนวดหมึกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย มามาแซ่บๆน้องกันพี่น้องมา มา มาจ้ะ อืม น้ำหมูครับ สลัดม่วงพี่น้อง สลัดม่วงกับบักแตง ตัวเขียวเนี่ย อืม หมึกหมกใหญ่ๆพี่น้อง อืม อืมผักหอมอะไรพี่น้อง อืม พอ หมึกตะหนวดนี่ไงพี่น้อง อืม อืมแซ่บคักเลยเออ ตัวนี้ อืม ตัวนี้พวกพวกมันก็แล้ว ดึงเอาพี่น้อง มันดูหนวดมาพี่น้องหนวดคนหนวดพวก ตามพี่น้อง โอ้ย อืม อืมแซ่บพี่น้อง หวานใหญ่ค่ะ โอ้ย โอเคพี่น้อง คนไหนพี่น้อง มาแข่งนวลเนี่ย อืม เขาติ้นหนวดอีเลยเดียวพี่น้อง อืม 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 การม่วงกรอบแซ่บๆพี่น้องข้างล่างม่วง อร่อย ตุกตุกตุกเนาะ หมดไงครับ จ้าพี่น้อง คลิปนี้เท่านี้นะพี่น้องนะ จ้าคลิปหน้าพอกันไหม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้จ้าพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ คอมเมนต์มาเบิ่งอยู่อำเภอใดจังหวัดใดจ้า